สวัสดีครับ ก็ พอดีดู YouTube ของฝรั่ง เขาก็สอนการแต่งไก อันนี้ก็เป็นของคุณลุง Midway USA อันนี้เขาแต่งแบบแต่งเป็นนะครับ ซึ่งผมก็เลย เกิดคิดขึ้นมาว่าเราก็มาคุยเรื่องนี้หน่อยดีกว่า เพราะว่าในสมัยหนึ่งเนี่ย เมื่อประมาณ10ปี20ปีที่แล้ว การแต่งไก มันก็ได้รับความนิยม คือ ใครๆก็ จะต้องเอาปืนไปแต่งไก ให้มันเบาให้มัน แตะแล้วมันลั่นเลย แตะนะครับไม่ใช่เหนียวนะแตะลั่นเลย ก็ มันก็ทำให้ผม ได้มีโอกาสในการแก้ไข ปัญหาจากการแต่งไกเยอะเหมือนกัน คือแต่งไปแต่งมายิงไม่ได้ครับใช้ไม่ได้ บางทีเนี่ย ขึ้นลำแล้วลั่นเลย นกไม่เกาะนกหลุด ไอ้ง้างนกเนี่ยนกไม่เกาะง้างไม่ได้ มันไม่ค้างนะ ก็ คือผมก็เลยอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีขีดจำกัดของมันนะ ว่า มันได้แค่ไหนปลอดภัยตรงไหนคือปลอดภัยตรงไหนคือมันเกินไป แล้วมันไม่ดี อะไรที่มันเกินไปมันก็ไม่ดี อย่างหนึ่งที่ อยากจะเรียนให้ทราบนะครับคือ ปืนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันเป็นปืนใช้งานครับมันไม่ใช่ปืนแข่ง ปืนแข่งกับไกมันเบาจริงแต่เขา เป็นอีกระบบหนึ่ง กลไกของเขามันเป็นอีกระบบหนึ่งซึ่งสามารถทำให้ไกเบาได้โดยที่ยังปลอดภัยอยู่ ในระดับที่พอจะใช้แข่งยิงได้แข่งขันได้ ซึ่งมันก็มาใช้ งานไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ CZ452 เนี่ย หลายท่านก็แต่งไก คือพอดันลูกเลื่อนกลับตบลงปั๊บมันลั่นเลย ต้องค่อยๆ บิดลงมาเบาๆโอ้โหสุดท้ายผมก็มันก็ยิงไม่ได้อ่ะ คือเขาก็ยิงไม่ได้ ก็เอามา ทำไงอ่ะ ตะไบทิ้ง ไปแล้วอะไรบ้างโอ้ถ้าแบบที่เอาลองไอ้สลักก็ยังพอว่ายังพอแกะออกยังพอทำให้เหมือนเดิมได้ หรือว่า บางทีมันก็มีที่สั่งชุดแต่งมาอย่างนั้นมันไม่มีปัญหาก็ทำคืนเหมือนเดิมได้ เนี่ยแหละครับ มันทำแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้ เหมือนเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนรถดีเซลสมัยเนี้ยแต่งกันโอ้โหนิยมดันราง ยกหัวฉีด ปรับบูท ทำนั่นทำนี่ สุดท้ายมันขับไม่ได้ครับ มันพัง มันขับแล้วแบบ ความร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องแก้วาล์วต้อง มันคือมันไม่ได้อ่ะ มันก็เสียสภาพรถที่สามารถใช้งานได้กลายเป็นใช้ทำอะไรไม่ได้เลย มันมากเกินไป ไอ้แต่งไกเนี่ย บ้านเราก็ส่วนมากก็ ทำให้การขบของมันเนี่ย ลดลงหรือว่าทำให้มุมของมันเนี่ยมุมที่มันงัดกันเนี่ยน้อยลง ซึ่ง อย่างฝรั่งเนี่ยเขาไม่ทำกัน เขาจะแค่ขัดให้หน้าสัมผัสมันเงา เวลาเหนียวแล้วมันจะแค่ลื่นๆมันจะลื่นอ่ะหน้าสัมผัสมันเงามันจะไม่สากกึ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 กเวลาเหนียวแล้วเราก็รู้สึกอ่ะ เขาจะทำให้มันเงาแค่นั้นพอเขาจะไม่พยายามไปลดมุมหรือว่าอะไรเพราะว่าที่ทำมาจากโรงงานเนี่ยเขาค่อนข้างทำมา มันใช้ได้อยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว ถ้าเราจะแต่งเนี่ยคือแต่งนิดๆหน่อยๆให้มันดีขึ้น เช่นเขาอาจจะไม่ได้ปัดเงามาตรงหน้าสัมผัสเราทำให้มันเงาขึ้นมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเราไปแก้ไขดัดแปลงแบบจนมันไม่เรียกว่าแต่งแล้วมันเรียกว่าดัดแปลงจนเละอ่ะ มันก็จะไม่ดีขึ้นครับมันจะแย่ลงมันใช้ไม่ได้ สมัยนี้ก็น้อยลงไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งที่ ชอบแต่งชอบทำกันก็สปริง หาสปริงหลักสปริงนกอ่ะ ที่มันอ่อนๆมา หรือว่าถ้าเป็นลูกโม่ก็ลูกโม่สมิธก็จะไขที่หน้าด้าม ไอ้ลูกโม่สมิธแล้วไขหน้าด้ามลดความแข็งของสปริงลงเนี่ย มันไม่ใช่นะครับไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เอาไว้ทำให้น้ำหนักไกมันลดลงหรือว่านกมันอะไรนั่นนะคือเขาทำไว้สำหรับถอดแหนบอ่ะออก ถ้าคุณไปไขให้มันออกมาเนี่ยแล้วคุณเหนี่ยวไอ้ง้างนกเนี่ย แหนบมันจะหักไอ้แหนบหักเนี่ยผมก็มีปัญหาเยอะก็มีคน จะมาหาแหนบผมไม่ได้ทำแหนบขายไม่ได้เอาแหนบเข้ามาขายผมก็ต้องแนะนำบอกไปวังบุรพา คุณไปซื้อแหนบใหม่มาใส่ไปปั๊บอ้าวหักอีก ถามไปถามมาอ๋อ ไขไอ้สกรูถอดแหนบเนี่ย ให้มัน แหนบ มันโค้งน้อยลง มุมมันผิดครับมันก็ หักอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาทำมาไม่ดีหรือว่าอะไร คือเราไม่เข้าใจเพราะว่ามันมี คนที่อ้างว่าเป็นกูรูอ่ะ คือเขาก็คง อ่านภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้นะ เขาก็คิดว่าไอเนี่ยเป็นที่สำหรับตั้งน้ำหนัก ของแหนบแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นที่สกรูที่สำหรับเอาไว้เวลาถอดแหนบออกมา มันจะได้ถอดได้ แล้วก็เอามาพูดกันต่อจนมันผิดจนเอาทำกันไปทำกันมาโอ้โหผมว่า ร้านขายแหนบนี่ น่าจะขายได้เป็นโอ้โห หลายเยอะอะเพราะว่าเอาที่มาถามกับผมสมัยก่อนนี่ก็แม่งแทบจะรายวันอะ <laughs> แหนบหัก อันนี้ก็อย่าไปทำ เปลี่ยนสปริงให้มันสับเบาลง ก็ ไม่ดีหรอกมันสับไม่แตกอะบางที มันเบาเกินมันก็สับไม่แตก คือเขาไม่ทำมาแข็งมากอยู่แล้วล่ะครับไอจากโรงงานอ่ะ เพราะฉะนั้น ไอแต่งไกอะไรเนี่ยผมว่านะถ้าจะทำอ่ะ เอาแค่สถานประมาณขัดเงาก็พอแล้ว ส่วนไอ้สปริงเนี่ย คุณต้องเข้าใจการทำงานของมันก่อน แล้ว ชุดแต่งถ้าเป็นชุดแต่งที่ มันน่าเชื่อถือก็ ไม่มีปัญหาถ้ามันใช้แล้วไม่ดีก็ ใส่ของเดิม แต่ถ้าเอาของเดิมไปแต่งตะไบตะไบไถไถขัดขัดเนี่ย โอ้ยคุณเอ้ย คุณต้องไปหานกมาใหม่หาเซียมาใหม่ หรือ ถ้านั่นก็ต้องถ้าพอตะไบได้แต่งให้มัน ลึกขึ้นได้ก็ มันก็แล้วแต่ปืนนะว่าอันไหนมันทำได้ทำไม่ได้บางทีมันต้องซื้อนกใหม่ซื้อเซียใหม่ซื้ออะไรใหม่เลย <coughs> ดังนั้นเนี่ยผมว่า ง่ายๆครับอย่าไปทำ มันไม่ได้ทำให้คุณยิงแม่นขึ้นมาหรอกแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ปืนบ้านกลายเป็นปืนแข่งมันก็เหมือนรถนะครับมันไม่ได้ไม่มีรถบ้านที่ไหนมันกลายเป็นรถแข่งได้หรอก มันก็เป็นรถบ้านอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วมันกลายเป็นรถบ้านชนิดที่ว่ามันเป็นรถบ้านจริงครับจอดอยู่แต่ที่บ้าน ไม่บ้านคุณก็บ้านช่างอ่ะ ขับไม่ได้ใช้ไม่ได้มันเกินไป ถ้าอยากยิงปืนแข่ง ผมแนะนำครับซื้อปืนแข่ง อยากขับรถแข่งซื้อรถแข่ง ถ้าไม่มีอ่ะ หมายถึงไม่มีเงินอ่ะก็ไม่ต้องครับมันไม่ได้มีใครบังคับให้คุณทำให้คุณเล่น ไอการเล่นเนี่ยมันเสียเงินอยู่แล้วครับไม่เห็นมีเล่นอะไรแล้วได้เงินเลยครับ เล่นหวยก็เสียเงินครับไม่เห็นมีใครได้เงินเลย เล่นอะไรอะเล่นหุ้นก็เสียเงินครับมีแต่คนที่เขาทำจริงๆจังๆอะไรที่เขารวย เล่นการเมืองเป็นไงอ่ะ ผมก็เห็นมีแต่คนที่เขาทำจริงๆจังๆอ่ะเขาถึงจะรวยถึงจะได้ดิบได้ดีไอ้เล่นๆนะมีเงิน100 ล้าน200 ล้านเอามาเทๆทิ้งๆเจ๊งครับไม่มีได้อะไรกลับมาหรอก อย่างมากก็ได้แค่ดังออกมาเห่าๆหอนๆนอกเรื่องเลยผมเป็นคนนอกเรื่องเรื่อย ก็เนี่ยครับคุย ว่า เรื่องแต่งไกเนี่ย มันก็ ผมว่านะถ้าจะแต่งไกนะ ไปซื้อลูกไอ้ลูกสำหรับซ้อมยิงแห้งอ่ะ ลูก dry fire อ่ะเอามาซ้อมยิงดีกว่า คุณจะแม่นกว่าเยอะ ไอการยิงปืนยิงอะไรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์หรอกครับมันอยู่ที่คนยิงเนี่ยแหละ แล้วก็ที่เขาทำมามันก็ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ระดับที่ใช้งานได้ดี มันอาจจะไม่ได้เอาไว้ยิงแข่งก็มันปืนใช้งานมันไม่ใช่ปืนแข่ง ใช่ไหม ก็เอาประมาณนี้ครับคุยกัน ก็คือจะได้ไม่ต้องมา นั่งซ่อมนั่งเซ็งว่า ไม่น่าแต่งเลยกูใช้ไม่ได้เลยพกไปก็ไม่กล้าพกเดี๋ยวมันลั่นใส่หำเอา ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ